ห้าวิธีจับไอเดียปิ๊งแวบให้อยู่หมัด หนึ่ง อยากรู้อยากเห็น ความอยากรู้อยากเห็น เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างสภาวะปิ๊งแวบ แม้แต่สิ่งรอบตัวในชีวิตประจำวันที่พบเจออยู่ทั่วไป เราจะสามารถมองเห็นรายละเอียดและสร้างไอเดียใหม่ขึ้นมาได้ ในขณะที่คนทั่วไปจะมองไม่เห็น เพราะพวกเขาเคยชินกับมันไปแล้ว จึงไม่สังเกตไม่ตั้งคำถาม หรือไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับมัน สอง ปล่อยใจให้ล่องลอย การวิจัยทางประสาทวิทยาพบว่า คนที่ชอบฝันกลางวันนั้นใช้สมองในส่วนของจินตนาการเป็นอย่างมาก นี่เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่อธิบายว่า การปล่อยให้ใจให้ล่องลอย อันที่จริงเป็นปล่อยให้สมองได้ทำงานในการค้นพบไอเดียดีๆ ที่แอบซ่อนอยู่ เป็นการประมวลผลข้อมูลเก่าๆที่จะมาตอบโจทย์ด้วยวิธีการใหม่ๆ ที่สร้างสรรค์กว่า ดังนั้นในยามว่าง อย่าฆ่าเวลาเล่นด้วยการทำให้สมองยุ่ง แต่จงปล่อยให้สมองมีพื้นที่เงียบๆว่างๆ และปล่อยใจให้ล่องลอยบ้างเพื่อไอเดียที่ผุดบังเกิด สาม ไม่มีความบังเอิญในโลก ในทุกๆสถานการณ์มักจะมีสิ่งผิดปกติอยู่เสมอ กระตือรือร้นที่จะมองหาสิ่งแปลกปลอมให้เจอ อย่าพยายามรีบอธิบายปรากฏการณ์ตรงหน้าว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ และมองผ่านไป เพราะความบังเอิญนี่แหละจะเป็นเงื่อนงำในการนำไปสู่สิ่งใหม่ๆ ขอเพียงเราจดจ่อมองหาความหมาย หรือความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้น นั่นจะเป็นวิธีจะสร้างไอเดียแปลกใหม่ให้เกิดขึ้น สี่ มองให้ชัดเมื่อเจอสิ่งขัดแย้ง ไอเดียโดนใจมักเกิดขึ้นเมื่อเราเผชิญกับสิ่งที่ดูขัดแย้ง และดูไม่สมเหตุสมผลสำหรับเรา การตั้งคำถามเมื่อเจอสิ่งที่ดูขัดแย้งนั้น จะนำไปสู่เส้นทางการสร้างสรรค์ใหม่ๆ ในขณะที่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เราแปลกใจความขัดแย้งนั้น จึงทำให้เราเกิดความสงสัยและตั้งคำถาม นี่เป็นวิธีที่จะเข้าถึงปัญญา ปัญญาญาณของเรา ห้า ทำทันทีเมื่อมีเสียงภายใน บางครั้งในความกดดัน มันจะรีดเร้นศักยภาพของเราออกมา ความคิดดีๆมักผุดขึ้นมาในสภาวะอันคับขันและเร่งด่วน ดังนั้นยิ่งรีบเร่ง เรายิ่งควรจะไว้วางใจในตัวเอง อย่าตระหนกตกใจ ตีโพยตีพาย แต่ให้สงบใจไว้ ตั้งสติแล้วเผชิญหน้ากับมัน และมองว่าอะไรบ้างที่เรามองข้ามไปในภาวะปกติ เมื่อเกิดประกายความคิดหรือความรู้สึกอยากทำอะไรบางอย่าง ให้รีบลงมือทำในทันที โดยไม่ต้องสงสัยหรือกังวลใจ จำไว้ว่าในภาวะคับขัน เซนส์ของเรามักจะถูกต้องเสมอ สวัสดีครับ